このディオだ。
เฮ้ยไอเจเอ้ยไอเจเพิ่งเห็นอยู่หลักๆไม่น่าโดนจากไปเลย ตั้งแต่มาขอพักงานในครั้งนั้นมันก็เงียบหายไปไม่ได้ติดต่อมาเลย แต่ถึงอย่างนั้นตลอด2 ปีที่ผ่านมาที่พวกเราทั้ง4คนนั้นทำช่องนี้ด้วยกันถึงแม้ว่าเราจะยังไม่ได้อะไรเลยแต่มันก็สนุกมากเลยล่ะมันคือความทรงจำที่เรานั้นจะไม่ลืมเลย ขอบคุณนะไอเจที่ชวนพวกกูมาทำงานเนี่ยหลับให้สบายล่ะ ไปสู่สุคติเถอะนะน้องรัก ฮัลโหลทุกคนกลับมาแล้วนะคิดถึงกันหรือเปล่าฮะ พวกมึงเล่นเหี้ยอะไรกันเนี่ย ฮะ ไอเจกูเอง
ไอ้เจ
อะไรกันเนี่ยมึงยังไม่ตายเหรอเนี่ยเล่นหายไปไม่ได้ตอบมาเลยกูนึกว่ามึงตายแล้วนะเปลี่ยนเรื่องเลยกูถามว่าพวกมึงเล่นเหี้ยอะไรกัน
มึง ไม่ต้อง